บัวอย่างงี้ไหม
ควรก็บ้าแล้ว
ไอ้ควาญเสือเขาจะปล่อยบัวบานวิ่งแบบนี้เลย
แล้วก็
แล้วก็ให้แขกวิ่งหนี
ให้แขกวิ่งหนีเอา
อาหารวะ
อ่ะเสียง
จากคนที่ไม่เคยดูช้าง
เสียงแล้ว
ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ถ่ายดิ ทำบุญหลายโอ้โหตกใจหมดครับแหม
คือจีบ
วันนี้เรามาเที่ยวชอช้างชลาอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ นี้ก็พาเพื่อนๆมา ดู ช้าง เพื่อนเคยเห็นช้างไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเขาบอกเขาไม่เคยเห็นช้าง
ครั้งแรกในชีวิตเลย
<laughs> เขาไม่เคยเห็นช้างการสนเอ้ยรู้สึกว่าการจะสนใจควายมากเลยครับผม เดี๋ยวไปซื้ออาหารมาป้อนเขา เอ๊เชือกนั้นอยู่ไหนเนาะอันนี้มีช้างชื่ออะไรบ้างครับ เฮ้ยเขาเขินเราด้วย ไปถามเขา
เห็นช้างครับเราครั้งแรกที่มาเห็นช้าง
พีท วิทไว้
เบสเราควรปล่อยบัวแบบนี้ไหม
ผมเพิ่งเคยเห็นช้าง ผมเพิ่งเคยเห็นช้าง
ฮะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เราควรปล่อยไอ้บัวอย่างนี้ไหม
ควรก็บ้าแล้ว
อันนี้เหมือนชื่นเลย style เหมือนชื่นเลยนะ
มีร้อย
อันนี้แม่ไพบูลย์อันนี้ชื่นใจ
เชิญ
ชื่นใจจะดังหักกว่านี้นิดนึง
เออชื่น style คล้ายๆกันแหละ
ช่างสร้างเขาปล่อยอะไรวะ นะครับเดี๋ยวต่อไปถ้าไปเที่ยวหมู่บ้านช้างเขาจะปล่อยนี่แหละ ไอ้ควาญเสือเขาจะปล่อยบัวบานวิ่งแบบนี้เลย
แล้วก็
แล้วก็ให้แขกวิ่งหนี
ให้แขกวิ่งหนีเอา
คล้ายๆไอ้ประเทศไทยดีเลย
เอ๊ะไม่ตามหาบุญช่วยอยู่ไส
เชือกไหนอะ
ไม่รู้แต่ก่อนบริจาคมาเชือกหนึ่ง
อ๋อ
ชื่อบุญช่วย
ถามเราจะถามเขา
น่าจะไม่มีแล้ว
ไม่ตัวนี้เลย
ตัวนี้ยังสาวๆอยู่เลยสาวๆบอกคุณไม่ทันพาไป
เบิ่งแค่ไหนนะ
โอ้โหมัน
สี
หูบอกค่อยพับ
ไม่เชียงเหรอวะ ถ้าหูยังเหี่ยวนี่คือ
เขาว่าเอาเขาคงจะไม่ปล่อยช้างให้มันถูกออกมาหรอก
คงจะฮาเลย
นี่ยังไงให้มันเชื่องอ่ะ
เชื้องเลยนะ
เฮ้ยอะไรนะ
เชื้อง
เลี้ยงไงให้มันเชียง
เชื้องเลย
ฮะ
ให้มันเชื่อง
เลี้ยงบัวบานเชียงไหมตอนเช้าอะเชียงไหมโดนตอนนั้นกวาดขยะตรงนี้โป๊กหนึ่งครับงาสัตว์ตรงนี้เลยครับ
นี่ถ้างายาวกว่านี้นี่คือ
นี่เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับตัวไหนอายุเยอะสุดครับผมว่าตัวนี้ การเอาอาหารมาแล้วนะตอนนั้น มีสระน้ำให้เล่นด้วย โอ
มีแต่ก้ล้วยเลย
มีแต่เสือ
นี่เราก็มีควายเหมือนกันแต่ก็ปล่อยควายลงไปเลย
ดึงขนมันนะ
ก็ตกใจ นี่เขายังมีควานคอย
เอามีดไม่ได้
กำกับดูแลถึงช้างจะเชื่องขนาดไหนนะ แต่ก็ยังมีควานคอยกำกับดูแล อาจจะมาป้อนอาหารกันตรงนี้ เมื่อกี้ก็ปล่อยอย่างนี้ได้ไหม เสียงแล้วไม่ขอเสียงช้างอีกแล้วนะตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยนะ
แล้วเหรอ
ตื่นเช้ามานะเบสเสียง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 
ครับ
ตอนเย็นก็เสียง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 เลย
เสียงอยู่แหละ ทำไมอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ขอเสียง
เดี๋ยว ใจเย็นครับ โอเคครับ
โอ้ยจัดเลยครับเสร็จงานครับ
ดูให้แฟนดูก่อน
นี่ไงการที่สิ่งมันทำไว้ไง ที่ตรงสูงๆเลย ให้อาหารเจ๊
เสียงมึงเสียงมึง
เสียงวะ สถานที่นี่ไม่มีเสียงกินอย่างเดียวครับไม่มีเสียงวะ เขาเรียกว่าสายกินครับเสียง
ครับครับครับ ครับ ครับ ไม่มีเสียง
มาสิ
ไม่กินไม่กินกล้วย
นี่ด้วยอ่ะ
ประมาณ1 นาทีครับ
ไม่กินฟักทอง
นี่คือฟักเหลืองนะครับ
หยาดก็เพื่อน เมื่อไหร่เขากลัวช้างทำขนาดเขาอยู่กับช้างทุกวันเลยเขากลัวนะ นี่หญ้านี่คือหญ้า ไอ้เปี้ย
ไม่กินหญ้าทางนี้
ช้างไม่กินหญ้า
กินหญ้ามันจะกินแต่บักอึ
อันนี้ มัดเท่าไหร่วะ
แบ่งได้นี้เลยวะ
20
มัด20นะครับ จะเอาไปให้บัวบานกินอยู่ที่หมู่บ้านช้างครับ
นี่เอาบักอึมาให้บัวบานกิน บัวบานไม่เคยกินบักอึ
ไม่เคยกินแต่เขาก็กินแล้วผิวมันดี เอาย่ายมาย่าย กินบ้าง
เอา
ยายไม่กินนะครับเพราะว่าช้าง ชอบกินมะอึ นี่เป็น ต้นกล้วยเล็กๆนะเขากินดีด้วยทริปไหนทริปไหนนะครับก็หนีไม่พ้นช้างนี่อย่าง เชือกนั้นนี่คือ เป็นสาวนะยังไม่แก่เลย แต่ว่าชื่อเขาบอกว่าชื่อชอช้างชลา ย่ายังไม่แก่เลยนะนั่นสาวนะครับเชือกนี้ก็ยังดูสาวๆเลย อันนี้ ตัวนี้น่าจะแก่สุดนะครับอันนี้ก็ลองลงมา ว่าตัวนั้นยังสาวๆตัวนั้นน่าจะสาวสุด
เดี๋ยว
เหมือนชื่นใจเลย
มันต้องมีพนันเลยนี่
พนันอะไร
ตัวไหนแก่สุดแล้วอะไรก็ถือ
ได้มา
เสียงแล้วเสียง
การ เสียงเสียงเสียง
เสียงบ้ามันเสียงข้างล่างเสียงเนี่ย
เสียงเอา อาปลากินวะกินวะ
เสียงเสียง
นอนลงนอนลง
นอนลงนอนลง การ
โอ้นอนลง
เดี๋ยวถ้าเป็นไอ้การนะนอนลงนอนลงแล้วก็ถือถ่ายรูปนอนลงนอนลงแหวน
ใคร
เดี๋ยวผมทำบ้างดีกว่านะทำให้ไอ้การเอาไปให้ไอ้บัวบานกินนะนอนลงนอนลงนอนลงอย่างนี้ เอากินไปแต่นี่คือพูดได้ว่าเป็นช้างที่เชื่องนะครับ ถ้าเป็นอย่างเช่น ชื่นใจผมเนี่ยให้ไม่ทันใจนี่คว้าดึงเอามือเลยนะ นี่มาดูสาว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  สาวสาว
ทำไมไม่กินกล้วย
นี่ยังเด็กอยู่เลยนะ
กล้วยว่ากินวะ
กินแบบนี้ ไปห้องเขาวะ ไปของเขาหรือเปล่าวะนั่นน่ะ ไป แต่ถ้าเราเลี้ยงช้างจริงๆนะครับเราให้กินแบบ ฟักทองอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ตังหมดไม่มีไป เติมน้ำมันไปเกี่ยวหญ้าเลยหาได้ง่ายสุดก็คือ หญ้ากับอ้อยนั่นแหละหญ้าอ้อยอ้อยยังต้องซื้อ แล้วก็ ไอ เอี่ยงวะเนี่ยอันนี้มันต้องใช้ ยังหายากเลยกล้วย มีควายนะผมชอบควายอุ้ยมาแล้วอันนั้นเชือกนั้นชรามากนะดูไปแล้วดูก็รู้ว่าแก่นะ ปล่อยมา แต่ดูสังเกตไปแล้วไม่มีช้างตัวผู้นะ ช้างตัวผู้อาจจะนี่ มาแล้วอีกเชือกหนึ่งนี่น่าจะแก่แล้ว แต่ยังสาวอยู่เลย นี่ยังสาวอยู่เลย ว่าไงครับ มีลูกอันนี้เม็ดสีตาแปลกๆด้วย อันนี้ยังสาวอยู่เลยครับมีโอกาสได้ลูกได้สืบพงสืบพันธุ์มีตัวนี้กับตัวนู้นเนาะที่ยังสาวๆอ่ะก็อีกตัวอยู่นู้น โหดูการกินก็ค่อยๆกินนะครับคุณยาย
73
นี่เห็นไหมเห็นไหม
73นี่
ตัวไหนแก่สุดครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้73
แล้วตัวนี้นะครับลองลงมา
ลองลงมามันจะมี45
แน่45เห็นไหมนะและตัวนี้นะครับ
ตัวนี้22
22เห็นไหมตัวนั้นเด็ก
ตัวนี้11ขวบตัวนี้แล้วก็ตัวนี้42 ถ้า
42
เอาพลาดแล้วเมื่อกี้บอกว่าตอนนี้สาวเนี่ย
ตัวเล็ก
ไหมตัวนี้ ตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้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 
ถ้าตัวเล็กที่มีไหนก็9ขวบ
9 ขวบ
9 ขวบจะเหยียบเสียบ10แล้ว
ออกที่นี่เหรอครับ
ออกที่อื่นแต่มาอยู่ที่นี่
ออกที่อื่นโอ้ เขาทำอะไรควายไหมครับ
ไม่ทำครับ
ไม่ทำควายของที่นี่เหรอ
ควายที่นี่
มีตัวผู้ไหมครับตัวนี้
ควายครับ
ไอ้
ช้างมีครับมีตัวเล็กตัวนะตัวผู้ตัวใหญ่ตัว
อยู่ไหนครับ
ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างมันดุ
มันดุอ๋อเห็นไหมครับมันดุมันดุแต่ผู้มันดุ แต่ผู้มันดุเขาบอก
ตัวผู้ตัวมัน2 ขวบ 4 หรือ 5 เดือน อยู่ข้างบน
แล้วตัวข้างหน้าครับ
ตัวข้างหน้านี่ ตัวเมียเหมือนกัน
อ๋อตัวเมีย เอาหน้าตัวเมียนะ นี่ถ้าเอาตัวผู้ใหญ่มาไว้นี่ท้องเลยเนี่ย ดูแล้วยังแข็งแรงดีแต่ก็ต้องมีควานคอยดูนะไม่งั้น ปล่อย ให้นักท่องเที่ยวมาอยู่ อาจจะเกิดอันตรายได้นะ ได้ดูคุณยายลงไปเล่นดินละ เขาลงไปเล่นน้ำละ พอร้อนเห็นไหมโอ้โห ปล่อยให้เจ๊เล่นอย่างนี้มั้ย จะเล่นควานเล่นควานเล่นอะไรนะเล่นโคลน ว่าไงคุณยาย โอ้คุณยายตรงมาดีแล้วคุณยายสไลเดอร์มาแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปปิดคลิปกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนครับ เดี๋ยวขอลงโตปิดคลิปนะครับ วันนี้นะครับเราได้มาเยี่ยมที่ชอช้างชลา ท่านใดนะครับสนใจมานะอยู่ที่กาญจนบุรี แต่ไม่รู้ว่าที่อะไรครับ search หาดูก็ได้ครับว่าชอช้างชลามาเยี่ยมชมมาอะไรได้นะ
อ่ะเสียง
จากคนที่ไม่เคยดูช้าง
เสียงแล้ว
ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยเลยอ่ะ ต้องมาดูช้าง
เสียงก่อน
เสียงประการหุ่นคุณประการหุ่น เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนก็รอดูนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
ไอ้ต้องเอาบัวบานมาฝึกงานที่นี่นะ
โอ้ ฝึกงาน